โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกขัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมในรายการยืนเด่นโดยท้าทายนะครับประจำวันอาทิตย์ที่
สวัสดีครับ
7
วันที่ 7 ครับวันนี้
ครับวันที่ 7 กันยายน
ของเดือนกันยายน
2557 นะครับผมก็วันนี้พบกับผมปิยรัตน์และก็คุณดิวนะครับวันนี้นะครับเมื่อสักครู่คุณดิวได้เปิดรายการมาด้วยการ ออกเสียงร้องเพลงชื่อเพลงอะไรครับคุณดิว
อ่า ครับ เพลงความฝันอันสูงสุดครับ
ครับผมเป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะครับก็
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาพบกับข่าวสารประจำสัปดาห์
ครับ
คือเราก็จะรวบรวมประเด็นปลีกย่อยและประเด็นสำคัญต่างๆมาในรายการ
ช่วงนี้นะครับ แฟนคลับเราก็บ่นว่าไม่อยากเจอเราทุกวัน
อ๋อครับ
นะครับแต่ช่วงนี้ก็อาจจะเจอเราทุกอาทิตย์เราก็จะมาสรุปข่าว
ครับผม
ในแต่ละสัปดาห์นะครับ
ครับผม
ซึ่งก็ถ้าเรามีผังรายการนะครับ ที่เรียบร้อยลงตัวเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะแจ้งให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่เป็นมิตรรักแฟนเพจของเราเนี่ย
ครับ
ทราบนะครับ
ครับผมเอาล่ะเข้าประเด็นเลยวันนี้นะครับสำหรับข่าวที่จะนำเสนอกับท่านผู้ชมนะครับก็จะมีทั้งหมด
ครับ
4-5 ประเด็นหลักนะครับโดยเฉพาะประเด็นของ การที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันในเมืองไทยนะครับ
ครับ
เอาล่ะก่อนจะไปถึงการเมืองเราไปพูดถึงประเด็นร้อนในรั้วมหาวิทยาลัยดีกว่าไหม
นะครับ เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะ พวกเราก็เป็นนักศึกษาเราคงปฏิเสธ
ครับ
เรื่องราวในรั้วมหาลัยไม่ได้นะครับทีนี้วันนี้มีมหาลัยไหนครับ
ครับ ตอนนี้มีประมาณสัก 2-3 มหาวิทยาลัยที่กำลังเป็นปัญหาอยู่นะครับ
เป็นมหาลัยแถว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 ที่ผมเรียนหรือเปล่าครับเนี่ย
อ้าวจะเอาตรงไหนก่อนถ้าจะเอาตรงภาคกลางของเราก็จะมีมหาลัยเดียวเท่านั้นนะครับที่อยู่หน้าสื่อหลายวันติดต่อกันมาเนี่ยนะครับก็ติดต่อกันมาหลายวันเนี่ยเราจะเห็นมีมหาลัยเดียวนะครับที่รู้สึกว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันทำไมมีปัญหาจังเลยไอเด็กที่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ มหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมือง
เอ๊ะเขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วไม่แน่ใจครับ
อ๋อเปลี่ยนแล้วเหรอครับผมลืมไป
เปลี่ยนแล้วเป็นธรรมศาสตร์และการพาณิชย์นะครับท่านผู้ชม
โอ้ครับครบถ้วน
โอเคครบแล้วแสดงว่าวันที่มีปัญหาเนี่ยล่าสุดคือวันที่เท่าไหร่
ครับ เป็นวันที่ 4 นะครับ 4 กันยายน
4 กันยานะครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นะครับ คือในคาบเรียนวิชาสหวิทยาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หรือวิชา
ครับ
TU 130 นะครับ ที่เป็นวิชาวิทยาศาสตร์ปี 1 ต้องเรียนเป็นจำนวนมาก ห้องเรียน1,000 คนเนี่ย มันก็เกิดกรณีดราม่าที่ว่าอาจารย์ผู้บรรยายหรือผู้สอน
ครับ
นะครับ ในวิชา TU 130 เนี่ย กล่าวอาจจะพูดอะไรที่ประโยคนึง
ประโยคนึง ที่กำลังถกเถียงกันอยู่ตอนนี้
ใช่ครับ
ก็คือประโยคนั้นอาจจะตีความได้หลายแง่มุมนะครับทั้งด้านอาจจะเอามาประกอบทั้งวจนภาษาและเอาวจนภาษาเองนะครับก็
ครับ ใช่ครับ ทั้งอารมณ์อย่างนี้นะครับ
อารมณ์ emotion ต่างๆของอาจารย์ซึ่งคำถามจากประชาชนหรือว่านักศึกษาเองก็จะมีคำถามมากมายไปถึงอาจารย์ว่าตกลงว่าคนเป็นอาจารย์เนี่ย จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในตรงนั้นอย่างไรหรือจะใช้วิธีการดุด่าว่ากล่าวนักศึกษาเองเพื่อแก้ปัญหาอัน
ครับ นะครับ ซึ่งสุดท้ายมันก็เกิดผลอย่างนี้นะครับอย่างที่เห็นซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมาก
ใช่ครับ ครับ
ต่างฝ่ายก็เห็นว่าอาจารย์ ถูกบางฝ่ายก็เห็นว่านักศึกษาเนี่ยอาจารย์ทำกับนักศึกษาไม่ถูกแต่บางฝ่ายก็เห็นว่านักศึกษาปฏิบัตินะครับหรือต่อว่าอาจารย์ด้วยท่าทีไม่เคารพ
ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็น
ในส่วนตัวถ้าผมก็เคยเรียนศาสตร์ครุศาสตร์มานะครับเอาอย่างนี้พูดถึงหลักการแล้วเนี่ยคือตัวคนเป็นครูบาอาจารย์ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปพูดอย่างนั้นกับเด็กอยู่แล้วคือกรณีการที่คุณ
ครับ ครับ
กำลังเขาเรียกว่ากำลังเป็นผู้บริหาร สถานการณ์ในเวลานั้นเขาเรียกคำว่าผู้บริหารสถานการณ์ก็คือว่าคุณกำลังควบคุมในชั้นเรียนอยู่เนี่ย
อ๋อ ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นคือเด็กไม่มีที่นั่งเนี่ยการบริหารคือคุณต้องเป็นคนจัดการนะคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ใช่นะครับ
คุณ
ที่สำคัญคือเป็นในฐานะผู้ให้บริการทางการศึกษา
คุณก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นว่าคุณจะให้เด็กไปนั่งตรงไหนหรือคุณจะย้ายเสกหรือจะยังไงอันนี้ก็เป็นส่วนที่อาจารย์ต้องรับผิดชอบไม่ใช่ว่าจะมาเป็นเด็กที่มีปัญหานะครับเอาล่ะประเด็นนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปติดตามกันต่อในโลกโซเชียลนะครับซึ่งตอนนี้มีความเห็นแย้งกันมากมายหลากหลาย
นะครับ ครับ ซึ่งมันก็มีประเด็นที่สืบเนื่องจากประเด็นที่ว่ามีการบังคับใส่ชุดนักศึกษา
อ๋อ
สืบเนื่องมานะครับซึ่งก็มีกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งติดป้ายนะครับ
ครับ
อยู่นะครับคือติดป้าย
ครับ
บังคับใส่ชุดนักศึกษาแหกกฎมหาวิทยาลัยนะครับก็ไม่ใช่กลุ่มไหนกลุ่มอื่นใดนะครับก็คือกลุ่มสภาหน้าโดมนี่เองนะครับ
คืออันนี้ต้องอธิบายกับประชาชนที่บ้านเพิ่มเติมนะครับว่าการใส่ชุดนักศึกษาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เองเนี่ยจะใส่เฉพาะวันไหนวันสอบ
วันสอบครับ
วันที่สอบแต่ว่าวันปกติเนี่ยไม่ต้องใส่
ครับไม่ได้บังคับคือให้ใส่ชุดนักศึกษาหรือชุดสุภาพในกฎระเบียบข้อที่13นะครับ
คราวนี้ เขาก็ไปถามต่อว่าแล้วคำว่าสุภาพเนี่ยมันขนาดไหน
ใช่ครับ
สุภาพของเขาอาจจะหมายถึงชุดนักศึกษาหรือเปล่าหรือยังไง
นะฮะก็เป็นปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับต่างฝ่ายต่างตีความต่างมีความเห็นไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะครับทางสภาหน้าโดมหรือว่ากลุ่มอิสระต่างๆในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็คงจะมีการจัดเสวนาหรือจัดถ้อยแถลงหรือชี้แจงต่อประชาชนต่อไป
อาจารย์ครับ ก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้เราก็จะเป็นการพูดสถานการณ์คร่าวๆนะครับ
ติดตามนะครับ ครับศนปท.ทีวีของเราอาจจะนำเสนอหรือนำ ถ่ายทอดสดให้ท่านผู้ชมได้รับชมเลยนะครับ
ได้
ก็นี่จะเป็นประเด็นต่อไปนะครับแล้วสังเกตว่า
ครับ
feedback กลับมาเป็นยังไงบ้างหลังจากที่กระแส นักศึกษาธรรมศาสตร์ออกไป
บางฝ่ายก็วิจารณ์นักศึกษาอย่างเต็มที่นะครับบางฝ่ายก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของอาจารย์ที่มองว่าไม่ถูกต้องนะครับ
ครับครับ
แต่บางฝ่ายก็เห็นว่าการที่นักศึกษาตอบโต้ด้วยการโห่ฮาส่งเสียงดังแล้วก็
ครับ ก็เป็นปฏิกิริยาไม่เหมาะสม
มีถ้อยคำ นะครับแต่ว่าปัญหาคือเกิดจากอาจารย์หรือเปล่า นะครับ
อ้าวคราวนี้เราคิดประเด็นนี้ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ครับ
เราไปดูประเด็นต่อไปนะครับมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งภาคเหนือ
เอ้าวันนี้
เอ่ยชื่อชัดเจนเลยเพราะเป็นข้อเท็จจริง
เรากระโดดขึ้นภาคเหนือเลยครับนี่
ไปภาคเหนือไปภาคเหนือไม่ใช่แม่โจ้นะแต่เป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังประจำ
อ๋อ ครับ
ภาคเหนือและประจำประเทศไทยด้วยเพราะว่าเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาตินะครับแล้วคราวนี้ ประเด็นก็คือว่า มีนักศึกษาปีหนึ่งคณะศึกษาศาสตร์
คณะที่เทรนความเป็นครูใช่ไหมครับ
ครับผมคณะที่สอนคนมาเป็นครูนี่แหละนะครับ
อืมครับ ครับ
ก็ได้มีการ พาน้องเนี่ยมารับน้องคราวนี้กิจกรรมรับน้องเขาก็เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเปิดเทอมประมาณเดือนสิงหานะครับคุณนิว
ขึ้นดอยกระโดดดอยปีนดอยอ๋อยังไม่ถึงใช่ไหมครับ
ยังไม่ถึงเวลาขึ้นดอยอาจจะเร็วนี้แต่ว่าเขาก็มีการซ้อมไว้ก่อนนะครับ
ครับ
แต่คราวนี้ประเด็นก็คือว่าน้องคนนี้เขาไม่เข้ารับน้องเพราะว่าเขาปฏิเสธการเข้ารับน้องมาตั้งแต่ต้น
อืม ครับ
ซึ่งก็ได้มีการขอคำปรึกษาอย่างนั้นดีกว่าจากทางกลุ่มแอนตี้โซตัสมาโดยตลอด
นะครับ
ทางเราก็บอกว่าถ้าคุณปฏิเสธที่จะเข้า มหาวิทยาลัยก็คงจะไม่มีกฎเกณฑ์บังคับให้คุณเข้ารับน้อง ซึ่งแน่นอนครับไม่มีมหาวิทยาลัยไหนบังคับให้เข้ารับน้องเพราะว่ามันขัดต่อกฎกระทรวงคือกฎกระทรวงนี้ออกมาเป็น10 ปีแล้วนะคุณนิว
ครับ
คือห้ามมีการรับน้องเนี่ย
แล้วก็บังคับไม่ได้นะมันขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชน
ถูกต้องครับหลักการสากลทั่วไปก็ไม่ได้อยู่แล้วคราวนี้บังเอิญว่ามหาวิทยาลัยโดยเฉพาะคณะศึกษาศาสตร์เองเนี่ย
ทั่วไปด้วยนะ ครับ
พยายามที่จะบอกกับน้องว่ามันมีคะแนน GE นะซึ่งคะแนน GE ก็คือ Generation Education
โอ้มีคะแนนด้วยเหรอเนี่ยฮะ
มีคะแนนเป็นคะแนนกิจกรรม้
โอ คะแนนกิจกรรมนะ
ครับกิจกรรมเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกชัดเจนว่าเป็นกิจกรรมหมายถึงรับน้องอย่างเดียว
ครับ
ซึ่งคณะอื่นก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยทั้งปีเนี่ยเขารวมเป็นสมมุติว่า200 คะแนน200 คะแนนเนี่ยคุณเข้ากิจกรรมเช่นเลือกตั้ง
ครับ อืม
ถ้าเป็นของเราก็อมทใช่ไหมถ้าเป็นที่นั่นก็อมช
ใช่ครับ อมช
เลือกตั้งอมชเลือกตั้งสภา
หรือไปทำกิจกรรมตามชุมนุมชมรมต่างๆ
ไหว้ครูก็ยังได้เลยนะฮะ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยรวมเป็นกิจกรรมหมดแต่บังเอิญว่าไม่ใช่บังเอิญหรอกความตั้งใจของตัวคณะเองเนี่ยโดยเฉพาะภาควิชาเนี่ยสัง major เนี่ยนะครับ
ครับ
เขาพยายามจะบอกว่าการรับน้องเนี่ยคือกิจกรรมทั้งหมด
อ่าเท่ากับเท่ากับก็ต้องเป็นการที่ต้องบังคับไม่เข้าใช่ไหมฮะถ้าพูดในลักษณะนี้
คือแยกไม่ออก ใช่ครับ ก็หมายถึงว่าเช่นกิจกรรมไหว้ครูเนี่ยก็ต้องมีปี2เข้ามารับผิดชอบพาปี1ไปไหว้ซึ่งปี2ก็พยายามืจะเอากิจกรรมรับน้องหรือแทรกกิจกรรมเข้ามาร่วมอยู่แล้วเขาก็พูดเองในคลิปโดยมีคลิปออกมานะฮะคลิปนั้นน่ะ
ครับ อ ม อ๋อ ออกมาเมื่อคืน
เมื่อคืนสดๆร้อนๆตอนนี้
นะครับ
7,000 กว่าวิวแล้วนะครับโอ้เป็นคลิปที่สะท้านวงการมากเพราะว่า
นะครับ
ประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญมากเพราะว่าการกล่าวอ้างของครูเนี่ยหรืออาจารย์ท่านนั้นน่ะเป็นถึงผู้บริหารคณะนะครับแล้วออกมาพูดบอกว่า
เป็นอธิเป็น
เป็นรองคณบดี
คณบดีอ๋อเป็นรองคณบดีนะครับ
ก็ออกมาพูดเชิงเหน็บแนมเด็กว่าเนี่ยเพราะเธอเนี่ยใจแคบนะครับ
อ่านะครับ
ไม่เข้าใจว่ากิจกรรมนี้จะนำไปสู่การมีรุ่นซึ่งคำว่ารุ่นนั้นหมายถึงการได้งานทำคลิปนี้ถ้าคุณนิวฟังหรือยังฮะ
อุ๊ยตายแล้วผมยังไม่ได้ฟังเลยครับ
โอ้โหถ้าคุณนิวฟังคุณนิวจะฟังไม่จบเพราะผมก็ฟังไม่จบเหมือนกัน
ยาวมากเลยครับอย่างงี้
จริงๆแล้วคลิปนี้2 ชั่วโมงครับแต่เขาตัดมาเพียง20 นาทีในช่วงจังหวะที่เด็ดๆเลย
ครับ
คือในช่วงเด็ดๆที่ว่าก็คือให้เวลาเด็กแค่นี้บอกว่าฉันมีประชุมฉันไม่มีเวลาให้เธอนะ เธอต้องตัดสินใจแล้วว่าเธอจะเอารับน้องแล้วเรียนต่อที่นี่กลับไปหาที่อื่นเรียน แล้วในคลิป 2 ชั่วโมงนั้นยังบอกด้วยนะครับว่าถึงแม้เธอจะย้ายคณะก็ตามแต่ถึงแม้เธอจะย้ายฉันก็ต้องทำเรื่องหรือเธอก็ต้องทำเรื่องรายงานไปที่คณะใหม่ว่าทำไมเธอต้องย้ายคณะ
อ้าวตายแล้ว ครับ
และฉันจะเป็นคนเขียนเองว่าเธอย้ายคณะเพราะเธอเข้ากับคนอื่นไม่ได้
โอ
นี่คือเป็นคนเป็นอาจารย์พูดอย่างนี้
้ นี่สร้างสภาวะการกดดันให้นักศึกษามากเลยนะครับ
และ ถูก และมีหนำซ้ำในคลิปนั้นยังพูดถึงเกี่ยวกับการเข้าเรียนของนักศึกษาคนนี้ว่าเธอเข้ามาได้เพราะการ ให้ความอนุเคราะห์ให้เข้ามาเรียนเพราะจากโครงการพิเศษของทางคณะ ซึ่งเขาก็บอกว่าต่อไปนี้ฉันจะต้องพิจารณาแล้วคณะของฉันจะพิจารณาแล้วว่าฉันจะดูกรณีโรงเรียนของเธอเป็นพิเศษ
นะครับ
คือต่อไปนี้ถ้าโครงการนี้ไปถึงโรงเรียนเธอเนี่ยฉันจะดูเป็นพิเศษละเพราะเธอมีตัวอย่างแหละ
นะครับ
เห็นไหมเกิดการกดดันทางอ้อมหรือเปล่าคุณนิว
ใช่เอาเคลื่อนไขอะไรก็ไม่รู้นะครับไปกระทบกับเด็กรุ่นหลังอีก
ครับ
นะครับ
ทำให้โอ้โหเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้ 8,000 กว่าวิวแล้วท่านผู้ชมไม่ใช่ 7,000 นะครับ 8,200 กว่าวิวแล้ว
แล้วเสียงวิพากษ์วิจารณ์นี่เยอะไหมครับอย่างนี้ก็เยอะมากเลยนะ
โอ้ เยอะมากทั้งฝ่ายสังคมการเมืองทั้งฝ่ายนักกิจกรรม
แน่นอนเป็นความไม่เหมาะสมของผู้เป็นอาจารย์อย่างยิ่งนะครับ
และที่สำคัญเขาเป็นอาจารย์สอนอาจารย์
โอ้กรรม
คือสอนคนจะมาเป็นครู
นะครับ
โอ้โห
เราจึงไม่แปลกที่ลักษณะอำนาจนิยมจะอยู่ในระบบการศึกษาไทย
ผมถึงบอกว่านี่เป็นรูปธรรมที่สุดแล้วตั้งแต่เราอธิบายคำว่าอำนาจนิยมมาตั้งแต่เราอธิบายคำว่าระบบอุปถัมภ์มา
ครับ
ตั้งแต่เราอธิบายคำว่าอำนาจการกดดันทางอ้อมมาเนี่ยนี่แหละคือรูปธรรมเลยไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติมเลย
ครับจึงไม่แปลกที่ระบบการศึกษาไทยและเด็กไทยต้องรับภาระอย่างนี้
ครับ
นะครับเพราะในขณะที่เขาเทรนคนเป็นครูเองก็สร้างสภาวะการอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ
ครับ เขาเชื่อว่าการที่น้องเข้ารับน้องและอยู่ภายใต้โอวาทนั้นเป็นการฝึกสำหรับการที่จะไปคุมเด็กซึ่งเป็นการเข้าใจผิดนะครับการควบคุมเด็กในชั้นเรียนนี่ไม่ได้ใช้อำนาจนะครับแต่เขาใช้ความเข้าใจและความเมตตานะครับ
นะครับ ใช่นะครับใช้อำนาจนี่เป็นการกดทับเด็กนะครับ
ถือว่าเข้าใจผิดครับ ครับอันนี้ต้องฝากไปถามอาจารย์ด้วยและวันจันทร์นี้นะครับทางสมัชชาแห่งมหา
เข้าใจผิด
สมัชชาเสรีแห่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อประชาธิปไตย
ครับ
จะไปยื่นหนังสือถึงอธิการบดีให้มีการตรวจสอบและสอบสวนกรณีนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ
นะครับก็หวังว่าทางอธิการบดีเนี่ยจะมีการดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับและให้มีความเป็นธรรมต่อนักศึกษาด้วยนะครับนักศึกษาได้รับแรงกดดันอย่างซึ่งกระทบไปในจิตใจนะครับ
ครับ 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 ครับผมเอา
ก็หวังว่าความยุติธรรมจะมีในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ครับและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะครับ
นะครับ ครับธรรมศาสตร์เช่นกันด้วยนะครับ
<laughs> นะครับ
ครับก็พวกเราเองนะธรรมศาสตร์นะครับ
ไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวนะครับต่อไปนะครับต่อไปเป็นประเด็นของ FCCT ประเด็น FCCT รู้ไหมมันคืออะไร
FPC เป็นหน่วยงานเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเป็น องค์กรนักข่าวระหว่างประเทศนะครับจะรวมกันอยู่ที่นั่น
อ๋อ ครับ
<laughs> โอเคคุณนิว
โอเคครับขออภัยครับพวกนี้ เจอข้อมูลหลากหลายนะครับก็ขอ
ครับผม
นะครับ
ก็เป็นงานที่นี่แหละจัดเรื่องสิทธิมนุษยชน FCCT เนี่ยเขาจะชอบจัดเพราะว่าเป็นลาน
ก็ใช่ไงครับก็
สมาคมผู้สื่อข่าว
ที่สิ่งที่ผมพูดก็ไม่เกินของความเป็นจริงนักนะครับก็ถือว่าได้นะครับนะครับแก้ตัวนะ
ครับผมครับผม ก็ เมื่อวันที่2กันยายนนะครับ2557นะครับ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับเขาพยายามจะ
โอ้นี่สูตรรุ่นนี้คุ้นๆนะครับ
โอ้คุณเดี๋ยวคุณนี้ก็ได้ใช้บริการนะครับ
โอ้ครับ
คือศูนย์นี้เนี่ยเขาจะจัดรายงานให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ย รับทราบถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องของการจับกุมหรือการละเมิดสิทธิมนุษยชน
การ อ๋อนะครับการจับกุมการเรียกรายงานตัวทำเป็นรายงานมา
นะครับ เขาตั้งหัวข้อว่าอะไรนะ ความยุติธรรมปิดปรับปรุงนะ
ที่ปิดปรับปรุงนะครับ
ครับพอหัวข้อมาเท่านั้นแหละจำได้ไหมคราวนี้
ครับ ก็นะครับก็ไม่เชิงว่าจัดไม่ได้นะครับทางทหารขอความร่วมมือ ไม่ ให้งดหรือว่าเลื่อนไปก่อน
ถ้าปฏิเสธ
ก็จะโดนนะครับขัดตามประกาศของคณะทรราชคสช.นะครับ
นะครับก็แสดงว่าสิ่งที่มัน
ครับ
เกิดขึ้นจริงในข้อเท็จจริงก็คือมันไม่ได้มีปัญหาทางด้านการขออนุญาตหรือการไม่ถูกต้องแต่ว่ามันผิดคำสั่งเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
เรื่องนี้ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นว่าเมื่อเจ้าหน้าที่เนี่ย จริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ให้จับถูกไหมอย่างที่คุณนิวว่า
ครับ
พอตอนนี้มันจับปุ๊บเขาส่งแฟกซ์มา พอส่งแฟกซ์มาถึงศูนย์ทนายความเนี่ยนะ ก็ศูนย์ทนายความเองเนี่ยก็บอกว่า ช่วยมาส่งด้วยตัวเองได้ไหม
อ๋อก็จัดเต็มเลยใช่ไหม
ตอนนี้นายตำรวจก็เลยมา นายตำรวจ
อ๋อตำรวจมาไม่ทหารใช่ไหมฮะ
มาส่ง
ครับ
ใบแฟกซ์ตอนนี้ภาพก็เลยเกิดกระจายไปทั่วโลก คราวนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเท่านั้นแหละ ทางศูนย์ทนายความเขาก็ออกแถลงการเลยนะครับ
แน่นอนนะครับเป็นสิ่งที่ต้องออกแถลงการตอบโต้นะครับกับการกระทำของทรราชอย่างนี้นะครับ
ออกแถลงการ ครับผม ครับผมก็ข้อเรียกร้องไม่ใช่ข้อเรียกร้องในเป็นแถลงการข้อที่หนึ่งก็คือเป็นการพูดถึงการจัดงานครั้งนี้ว่าเพื่ออะไรเพื่อรายงานอะไรเพื่อนำเสนออะไร ข้อที่2ก็คือยังยืนยันในหลักของเสรีภาพที่สามารถจะทำได้นะครับภายใต้หลักการนะครับถูกไหมฮะคุณนิว
ครับสิทธิมนุษยชนทั่วไปและรัฐธรรมนูญชั่วคราวก็รับรองไว้ในมาตรา
ชั่วคราว
4 นะครับ
ทำไมต้องเว้นว่าชั่วคราวด้วย
อ๋อก็เป็นรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวเลยครับนะครับ
อ๋อโอเคนะครับก็เป็นรัฐธรรมนูญซึ่งให้สิทธิในมาตรา3ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
แต่นะครับก็สุดท้ายนะครับสิ่งที่จะเป็นหลักใหญ่ใจความที่สำคัญคือประกาศคสช.ของทรราชเองนี่เองนะครับ
ครับผมเขาก็อ้างรัฐธรรมนูญชั่วคราวมาตราที่4นะครับที่พูดถึงเรื่องหลักสิทธิเสรีภาพนะครับ
แต่สุดท้ายนะครับก็แน่นอนนะครับคสช.นะครับทรราชของเราต้อง ใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับ
ครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือข้อที่3ที่เขาบอกว่าการข่มขู่คุกคามหรือการที่ใช้มาตรการในการปิดกั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรมนะครับแล้วก็เป็นข้อที่4ก็คือยืนยันข้อเรียกร้องทั้ง4ข้อนะครับก็คือ1ก็คือขอให้ยุติการใช้อำนาจตามกฎอัยการศึกนะครับแล้วก็
ครับ และยกเลิกทั่วประเทศด้วยนะครับ
อ๋อยกเลิกทุกประเทศแต่เห็นว่าไม่ได้ยกเลิกนี่ยังไม่ยกเลิก
นะครับ ครับไม่ยกเลิกครับเพราะว่าทรราชต้องการใช้อำนาจต่อไปนะครับ
นะ ครับผมนี่ทรราชหลายรอบแล้วนะ
โอ้ตายแล้วไม่เอาอ๋อไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
อันนี้ไม่ใช่หลุดนะนี่ตั้งใจใช่ไหม
อ๋อหลุดนิดหน่อยครับหลุดนิดหน่อยนะครับ
หลุดนะโอเคข้อที่3ก็คือยกเลิกการจำกัดควบคุมเสรีภาพในการแสดงออกและการชุมนุมโดยสงบทุกรูปแบบนะ
นะครับ
ข้อที่4ก็คือยกเลิกการดำเนินคดีพลเรือนในศาลทหารอันนี้ก็มีปัญหาอยู่
มีปัญหามาก
พรุ่งนี้วันจันทร์
ประเทศ หลายประเทศในโลกเลยนะครับถึงแม้ว่าจะมีทหารมีอำนาจก็ตามแต่นะครับแต่เขาจะไม่มีพฤติกรรมที่ว่าเอาพลเรือนไปขึ้นศาลทหารนอกจากประเทศไทยในสภาวะการของทรราชคสช.นะครับที่จับพลเรือนไปขึ้นศาลทหารซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งนะครับ
ครับผมโดยเฉพาะวันจันทร์พรุ่งนี้ คนที่จะได้ขึ้นศาลทหารก็คืออาจารย์วรเจตน์ ปากิรันอันนี้ติดตามได้นะครับให้กำลังใจอาจารย์นะครับเอาล่ะนะครับ
ครับอาจารย์ นะครับ ไปให้กำลังใจอาจารย์ได้ที่กรมพระธรรมนูญนะครับ
กรมพระธรรมนูญที่แถวสนามหลวงหรือเปล่า
ครับตรงข้ามกระทรวงกลาโหมครับ
นะครับสามารถไปให้กำลังใจอาจารย์ได้นะครับ
ครับ
เวลาประมาณสัก
อันนี้
8 นาฬิกา
ทางนี้ก็มีเป็นอ๋อนะครับก็คราวนี้เราก็ไปประเด็นนี้ก็นะครับ
ก็จบไป
ก็เป็นประเด็นที่ต่างประเทศ
นะครับ
แบบ
อ๋อก็คือพอออกแถลงการณ์ปุ๊บต่างประเทศก็เลย
รับไม่ได้นะครับ ครับ
เริ่มรู้สึกว่านะครับ อ๋อเดี๋ยวเขาบอกว่าเรื่องนี้ยังมีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
อ๋อมีคลิปใช่ไหมครับเราไปดูกันครับ
นะครับ
ครับ
ค่ะ จากการเปิดรับเรื่องร้องเรียนดังกล่าวเนี่ยนะคะเราได้มีการรวบรวมข้อมูลนะคะเกี่ยวกับ ผู้ได้รับผลกระทบภายใต้การบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวเนี่ยนะคะแล้วก็ได้จัดทำเป็นรายงานนะคะ100 วันหลังการรัฐประหารนะคะซึ่งนำมาสู่การจัดงานในวันนี้นะคะที่เราจะมีการเผยแพร่รายงานสถานการณ์นะคะเกี่ยวกับความยุติธรรมการเข้าถึงความยุติธรรมนะคะ
So the Thai Lawyer for Human Rights has opened an hotline number to provide for those who have like been arrested or detained. You contact and ask for information.
ค่ะ
So this is the letter, official letter, and the letter asking for cooperation in order to postpone or cancel the event.
ซึ่งได้รับคำสั่งไปแล้วนะคะทางเราก็ ที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็คงจะต้อง ของดการจัดงานนะคะแล้วก็ขออภัยด้วยเนื่องจากว่าเราพยายามที่จะประสานงานแล้วก็ขออนุญาตในการจัดงานมาจนถึงวันนี้นะคะแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะก็คือว่ามีกฎหมายต่างๆที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะจัดงานต่อไปได้นะคะ แล้วก็ทางเราก็ยังเห็นว่าอาจจะยังมีการดำเนินการหรือว่าจัดงานต่อไปในอนาคตนะคะซึ่งเราจะได้มีการชี้แจงรายละเอียดต่อไปนะคะให้ผู้มีอำนาจต่อไปว่าเรามีอะไร
So we sincerely apologize that the event cannot be organized today, and therefore we hope that in the future we will be able to present our findings in the report in another event, as well as we would like to try to explain to the authority what are we are working on and what are we would like to achieve in our And UN have talked about
นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นี้
อ่า ครับผม ครับต้องขอบคุณประชาไทยนะครับ
นะครับ ครับ ก็นอกจากจะถูกปิดปรับปรุงแล้วยังถูกปิดปากด้วยนะครับ
ครับผมก็เรื่องนี้ไปถึงต่างประเทศเลย
ครับ
กระทรวงการต่างประเทศของไทยต้องรีบออกมาชี้แจงกับทาง
โอ้ แก้ตัวเลยฉับ ผับไวทันทีนะครับ
ต้องไปดูว่าใครเป็นคนพูดถึงต้องออกมาแก้ตัวถึงกระทรวงการต่างประเทศของไทยถึงต้องดิ้นขนาดนี้เพราะว่าเป็นสำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาติประจำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
โอ้ นะครับ
หรือ ที่เราเรียกตัวย่อกันว่า OSCSR นะครับซึ่งเขาออกมาแสดงความเป็นห่วงและกังวลต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะเสรีภาพในประเทศไทยในเวลานี้นะครับกระทรวงการต่างประเทศก็เลยบอกว่าคุณปลัดกระทรวงการต่างประเทศเนี่ย
ครับ
ชื่อว่าอะไรนะ
อืม
เสียศักดิ์ พวงเกตแก้วนะครับก็ออกมาบอกว่า
ครับก็ออกมาแก้ตัวนะครับ
ก็เรียกว่าแก้ตัวก็ได้เนาะเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมีปัญหาเฉพาะไอ้ขั้นตอนขออนุญาตเท่านั้นแหละนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องเสรีภาพเรื่องประชาธิปไตยประเทศไทยยังเต็มเปี่ยมอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะครับ ก็เป็น หน้าด้านมากนะครับสำหรับกระทรวงการต่างประเทศเรานะครับ
ครับผม ครับผม
ที่สามารถยืนหยัดในการถูกละเมิดขนาดนี้ แต่สามารถยืนหยัดได้ว่าเราใช้ประชาธิปไตยเต็มที่
นี่คุณเริ่มวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลทหารมากขึ้นไปแล้วนะทุกวันแล้วนะ
นะครับ
คุณรู้หรือเปล่าท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านจะต้องปวดหัวมากเพราะว่าท่านจะต้องสั่งการ
ครับ
ให้นายกรัฐมนตรีเข้ามาจัดการกับพวกคุณและท่านนายกรัฐมนตรีต้องสั่งให้ผบ.ทบ.เข้าไปควบคุมตัวคุณนะคุณรู้เปล่านะ
ครับ ช่างซับซ้อนมากเลยนะครับหน่วยซับซ้อนซับซ้อนจิต
ครับผม เขาจะปวดหัวไหมเนี่ยเวลาตอนเช้าจึงออกมาส่องกระจกเนี่ยจับหน้าตกลงกูเป็นใครวะอะไรเงี้ย
ครับ อีกหน่อยนี้ด้านนี้จะเป็นใส่ชุดทหาร ด้านนี้จะใส่ชุดสูทเป็นนายกนะครับ คงจะสอง
เดี๋ยวการ์ตูนเอาไปวาดแน่นอนเอาล่ะนะครับเขาก็ออกมาพูดประมาณนี้แหละว่าเอ้ยเรายังมีเสรีภาพยังมีประชาธิปไตยนะขอให้ต่างชาติเป็นเข้าใจเราด้วยแต่หารู้ไหมว่าต่างชาติเขารู้มากกว่าคุณซะอีก
ครับ ครับ เขาไม่โง่นะครับ
เขาไม่โง่นะครับ
ที่จะเชื่อกระทรวงการต่างประเทศไทยที่รับใช้ทรราชเผด็จการอย่างเต็มที่อย่างนี้นะครับ
อีกแล้วนะคุณนิวครั้งนี้หลุดไหมเนี่ย
นะครับ อ๋อ หลุดครับขออภัยครับ
หลุดนะโอเคเอาล่ะนะครับในเมื่อคุณนิวหลุดบ่อยๆเราก็จะเป็นข่าวต่อไปต่อเลยนะครับโอเคนะครับข่าวต่อไปเขาบอกว่า
ขออภัยขออภัยครับ ครับ
หลังจากนั้นมาแล้วเนี่ยเรื่องต่างประเทศก็ยังไปไกลถึงอังกฤษด้วยเรื่องนี้
โอ้เห็นไหมครับ เรื่องความสิทธิมนุษยชน
เกิดอะไรขึ้น
ความเป็นธรรมนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะหลอกตัวเอง โกหกตัวเองได้นะครับ
ครับ
แต่ว่าต่างประเทศเขารับรู้
อ้าวเอาล่ะไปเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะทางความคิดนะครับโดยเฉพาะกรณีเจ้าสาวหมาป่า
ครับ โอ้กรณี
คุณปฏิวัติสาหร่ายแย้มหรือเพื่อนแบงค์ของเรา
นะครับ
นะครับก็ตอนนี้ดังไกลไปถึงอังกฤษแล้วนะครับเมื่อคุณพ่อหรือคุณพ่อเลี้ยงของเขาเนี่ยนะครับซึ่งแต่งงานกับคุณแม่เขาซึ่งเป็นคุณแม่ โดยแท้ของเขาเนี่ยนะครับก็ หลังจากมีปฏิกิริยาที่แบงค์ถูกจับแล้วเนี่ย ทางนั้นเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคุณนิว
ครับ
ก็พยายามประสานมาทางการไทย
โอ้ด้วยความเป็นห่วงนะครับคน
นั่นก็เป็นของลูกนะครับแล้วคราวนี้หลังจากที่เขา
นะครับ
ประสานมาแล้วก็ทราบข่าวชัดเจนแล้วว่าลูกโดนกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเป็นคดีความซึ่งมีโทษหนักถึง 15 ปี
ครับ
นะครับ ก็คุณแม่เขาก็นางสาธนีเพชรเนี่ยนะครับ ก็ไปยื่นเรื่องถึงสสพรรคเลเบอร์
นะครับพรรคแรงงานนี่เองนะครับ
ก็คือ พรรคแรงงานของเขานะครับ ก็คือคุณอารันมิวเนี่ยก็คือ เป็นสสประจำเขตพื้นที่นั้นของเมืองนอตติงแฮมนะครับในประเทศอังกฤษ
อืม
โอ้สสเขาดีมากเลยนะคุณนิว
นะครับช่วยเหลือประชาชนนะครับ
สสบ้านเราเป็นอย่างนี้ไหม
สสบ้านเรานะครับก็นะครับไปโหวตยกให้กับนิรโทษกรรมอย่างนี้นะครับ
นั่นนะฉะนั้นแล้วเนี่ยสสบ้านเขาเนี่ยเป็นช่วยประชาชนโดยการที่รับเรื่องนี้แล้วก็นำขึ้น
ครับ
ไปแถลงหรือว่าส่งไปชี้แจงให้กับกระทรวงการต่างประเทศของประเทศอังกฤษนะครับคือรัฐบาลกลางเป็นคนที่จะ
อืม
พิจารณาต่อไปนะครับ
ครับ
แล้วมีใช่แค่นี้นะครับ ยังมีกรณีของการยื่นหนังสือไปถึง Amnesty ประเทศอังกฤษซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่ที่กรุงลอนดอน
โอ้นะครับเพิ่งก็เป็นสำนักงานใหญ่เลยใช่ไหมครับอย่างนี้
ครับ และเขาก็ขอหลักฐานเอกสารทั้งหมดเพื่อตั้งกรรมการพิจารณาด้วยเรื่องนี้นะครับ
นะครับ
ก็แสดงว่าการเมืองไทยไปดังไกลที่อังกฤษไม่พอ
นะครับ
ยังดังละเอียดยิบถึงขนาดเอาหลักฐานไปโชว์กันเลย
ซึ่ง นะครับความเป็นห่วงเป็นใยจากต่างประเทศนะครับทั้งทางคุณแม่ของคุณแบงค์นะครับก็ไม่สามารถที่จะให้ความเป็นเส้นพรมแดนแบ่งกั้นได้นะครับประเด็นนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับผมครับประเด็นนี้ก็ขอเป็นกำลังใจกับคุณแม่ด้วยนะครับผม
ครับขอให้ทำได้สำเร็จนะครับแล้วก็ขอให้ทางอังกฤษเนี่ยให้ความช่วยเหลือหรือเป็นให้เป็นประเด็น นะครับ
ครับผมเอาละนะครับ เมื่อประเด็นทั้งหมดทั้งมวลของแบงก์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็ต้องต่อสู้กันไปในเรื่องของคดีความเนาะ
ครับก็ยังต้องต่อสู้กันต่อไปนะ
ครับผมเดี๋ยววันจันทร์
วันจันทร์นี้
คุณแบงก์จะต้องขึ้นศาลอีกแล้วในการขอฝากขังผลัดที่3ซึ่งเจ้าหน้าที่สอบสวนขอฝากขังแต่
นะครับ ซึ่งก็จะ ผ่านมาแล้ว24 วันเกือบเดือนแล้วสิครับอย่างนี้
เกือบเดือนแล้วนะครับเกือบเดือนแล้ว
นะครับ
นะครับซึ่งก็จะมาลุ้นกันว่าศาลจะ เขาเรียกเมตตาหรือเปล่าที่จะให้
นะครับ
คัดค้านการฝากขังได้แล้วก็ขอประกันตัวได้นะครับอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ
เราก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับคุณแบงค์และพวกเราในการดำเนินการด้วยนะครับ
ครับผม ครับผมซึ่งการให้กำลังใจพวกเราและคุณแบงค์เนี่ยก็จะสามารถที่จะช่วยเหลือได้โดยทางบัญชีเงินฝากโดยเฉพาะเราตั้งขึ้นมาเป็นกองทุนปฏิวัตินะครับซึ่งจะ กองทุนเพื่อปฏิวัติ คือคุณแบงค์
กองทุนเพื่อปฏิวัตินะครับ
ครับครับกองทุนของคุณแบงค์นั่นแหละกองทุนปฏิวัติ
เพื่อคุณปฏิวัติดีกว่าไหมครับ
ก็แล้วแต่ท่านจะเรียกนะครับแต่ผมก็เรียกสั้นๆของผมนะก็คือว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูยอดเงินการบริจาค
นะครับ ครับก็เป็นการรายงาน
ยอดเงินทุกสัปดาห์
ครับรายรับรายจ่ายนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับผม ครับโอ้โหคุณนิววันนี้วันที่5กันยาเราเช็คยอดเมื่อวันที่5กันยานะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยอดเดิมเนี่ยที่เราอภิปรายไปว่า 19,389 บาทนั้นนะครับ
ครับ
ก็คือยังเหลือนะครับเหลือเนี่ยตกมาทั้งหมด 58,699 บาทก็คือใช้ไปจริงๆแล้วมันจะมีรายการของวันที่1วันที่2วันที่3วันที่4นะครับแต่ว่าอันเนี้ยรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวเราจะไปใส่ให้ในเว็บไซต์นะครับ
นะครับ
แต่ว่าเอาชัดๆตอนนี้ก็คือว่ามีเงินบริจาคทั้งสัปดาห์เนี่ย13,600 บาท
โอ้นะครับ
ก็จะเป็นยอดคงเหลือรวมกับยอดเก่านะครับก็คือเป็น 72,299 บาทนะครับซึ่งเงินทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยรับรองว่าเป็นการใช้จ่ายโดยสุจริตนะครับคุณนิวเราจะมีรายละเอียดทั้งหมดแต่ตรงนี้เราขึ้นให้ไม่ได้ว่าใช้อะไรไปบ้างเพราะว่ามันละเอียดยิบเลยแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปมีเว็บไซต์
ครับ ครับ ครับซึ่ง เราจะมีเว็บไซต์ซึ่งสามารถเข้ามาดูได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
ครับ เข้ามาตรวจสอบได้นะครับเรามีหน่วยงานหรือว่าหน่วยที่ตั้งขึ้นมาเพื่อใช้ในการ ใช้จ่ายเงินโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะใครที่จะไปใช้จ่ายเงินยังไงค่าเดินทางค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือฝากเงินเข้า
ครับ
โดยเฉพาะผมเนี่ยจะเป็นคนที่ซื้อจับจ่ายใช้สอยให้แบงค์นะครับก็จะเบิกเงินจากส่วนกลางเข้าไปดูแลนะครับ เอาตรงนี้เองนะครับท่านผู้ชมครับสามารถติดตามรายการของยืนเด่นโดยท้าทายทางศนปททีวีได้ในผ่านทางเว็บไซต์นะครับ
ครับ
เว็บไซต์ศนปทนะครับ
ไทย SCD นะครับ
www.thaiscd อีกครั้งหนึ่งครับ
ไทย SCD นะครับ
.com นะครับท่านผู้ชม
.com นะครับก็
สามารถติดตามได้
ซึ่งเป็นช่องทางที่ติดต่อและเราจะมีข้อมูลนะครับทั้ง
ครับ
ตั้งแต่ในอดีตตั้งแต่รัฐประหารเป็นต้นมาเนี่ยนะครับซึ่งก็จะเป็นข้อมูลโดยละเอียดนะครับในรูปพวกเรานะครับ
ครับ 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 ก็จะมีจดหมายเหตุมีรายการของเราอัพให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน
นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้ย้อนหลังทุกตอนนะครับ
ครับ ครับผมก็จะมีข่าวสารการเมือง
ภาพเหตุการณ์เก่าๆนะครับก็ดูกันได้นะครับ
ครับผมก็สามารถคลิกเข้าไปได้นะครับ www.thaiscd.com นะครับ
SCD นะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะพยายามพัฒนานะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเอาละนะครับสำหรับวันนี้ผมกับคุณดิวคงจะต้องขออนุญาตท่านผู้ชมลาไปก่อน
ครับได้ถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับ
นะครับ ครับผมขอฝากรายการยืนเด่นโดยท้าทายไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ
และ เว็บไซต์ของเรา
เว็บไซต์นะครับ
นะครับ
ครับเว็บไซต์ของศนปทนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ